สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะวันนี้แม่เพรียว ชาแนล จะพามา ชมตลาดกุสุมาลย์เรานะคะท่านผู้ชม วันนี้แม่เพียวมานั่งรอแม่นิวเยียร์ตลาดนะคะ มาชมตลาดเราค่ะวันนี้นะตลาดกุสุมาลย์เป็นยังไงบ้าง ผู้คนเยอะไหมเวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงค่ะท่านผู้ชม ประมาณเที่ยงนะคะ แม่เพียวมาเป็นแม่ค้าอีกหนึ่งวันค่ะวันนี้ค่ะ จะมาขายเคปนะคะ วันนี้นะคะ ติดตามเลยค่ะ นี่นะคะ คนก็ ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ายังเงียบๆค่ะช่วงเที่ยงๆแต่ตอนนี้เย็นๆไม่แน่อาจจะคนหลายเพราะว่า นักเรียนเขาก็เลิกเรียนค่ะเขาจะไปมาจับจ่ายซื้ออาหารกินซื้ออย่างค่ะแต่ตอนนี้อยากเงียบๆแม่นิวเยียร์ยังไม่ทันได้มาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรถเข็นขายขนมเคฟของแม่นิวเยียร์นะคะวันนี้นะ จะมาช่วยแม่นิวเยียร์ขายของก่อนวันนี้ขายขนมก่อน แต่แม่เพียวนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นแม่นิวเยียร์เลยค่ะ ลูกสาวเพิ่นมาก่อนพี่กุลมา พี่กุลมา ก็นั่นร้านก่อนมา
ไปก็ของเราเลย
เตรียมของให้แม่เขาก่อนค่ะท่านผู้ชม
ไปเยอะ ไปกูรีบต่อมามันพระให้เด็กพระให้เด็กอะไร
บรรยากาศนะคะ
ใจพวกนี้
ก็คือ
ปืนอะไรไปเมืองนี้ รับคิดว่า
ถนนนะคะถนนหน้าตลาดกุสุมาลย์นะคะ
รอด เนาะตาหลวงยา
อันนี้คือถนนหน้าตลาดกุสุมาลย์ค่ะท่านผู้ชม
พระเจ้าลุกจากรับนึง
แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะแดดมากเลย สุดยอดความแดดเลยค่ะ
แต่มีโซ่
แดดมากๆ
ไอ้อับตุตุแรงตุ้ง อาผมเทียบกับพระเจ้า
ไปติดตามต่อนะคะ มาติดตามต่อเลยนะคะ เบิ่งลูกค้าเพิ่นมาสแกนท่าค่ะแม่ค้ายังบ่ทันได้เฮ็ดขนมเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
มุดละติ้งไปกัน
ลูกค้าจนสั่งไว้แล้ว แม่ค้าหันยังบ่ทันตีแป้ง คักขนาดเลย แม่เพียวนั่งท่าแม่ค้าหัน2 ชั่วโมงค่ะ นางขายเป็นเวลานะคะ
ไม่ขาดเฮ็ดเวียกไม่ขาดอะไร
ถ้านางขึ้นจะขายก็ขายนางขึ้นบ่ขายนางก็ยู่กลับค่ะรถเข็นนั่นถามนางแต้ว่า นางสิออกมาถ้าบ่ออกมาก็สิยู่กลับแม่เพียวสิยู่เอากลับไปไว้ เบอร์ลูกค้าท่าให้เร่ง ขายดิบขายดีค่ะ
ขายดิบขายดี ท่านขายบดีก็เอามาพี่เด้อ โอ้
<laughs> นี่นะคะ ลูกค้าไปพูดเลยค่ะสแกนเอาเองนะคะท่านผู้ชม
โนใครดิบใครดีถ้าขายบดีก็เอามาพี่เด้อไปแจกขนมกัน
กินฟรีเนาะ
นะ
ใครบดีก็กินฟรี นี่นะคะแม่ค้าก็สมัยใหม่แล้วค่ะแม่โนเยีย เพิ่นมีป้ายสแกนเลยนะคะ สแกนได้ค่ะขนมนะ5 บาท10 บาท
คนมาหลาย
โอ้ยอันนี้ขนมน้องพี่กุลค่ะน่ารักตะมุตะมิเลย
เฮ้ยผู้บ่าวอีปูหันอร่อยไป
แหน่ โอ้โอ้สลัดสลัด
ปูไปกินอร่อยไปขนมก้อนเขาตะได้ไปเจออันเจียวมากำเจอ อร่อย
แหน่ สีสันสวยมากเลยค่ะ
ไข่ทับทิมเจียวทับทิมยังไงเด้
มีไก่เรียกลูกค้าด้วยนะคะนี่ไก่ค่ะ โอ้ลืมถ่ายตะคลิปชัดเลยเนาะตอนนั้นบุบบับบับบับเนาะ มีไก่มีปูมีเต่าเรียกลูกค้าค่ะท่านผู้ชม นะคะ กำลังสารวนอยู่ค่ะแม่ค้าค่ะเด็ก เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ กำลังคึกคืนค่ะช่วงบ่ายเพราะว่าอันนี้ก็เป็นร้านเอกของน้องแท็บนะคะ ลูกชอกลูกชิ้นค่ะ เดินเข้ามาก็เจอเลยค่ะเจอร้านน้องแท็บเจอ ร้านแม่นิวเยียนะคะ อยู่ทางเข้าเลยค่ะนี่ หน้าตลาดเลยค่ะ ขนมนี่ก็ขนมของน้องแท็บนะคะเนี่ย เยอะแยะเลย โอ้ยมีสมุนอีก น่ากินมาก ตลาดคึกคักมากเลยค่ะ นี่นะคะ ทอดทาโร่ค่ะ ขาย10 บาท20 บาทขึ้นเหรอหรือว่า20ขึ้น
โล10 บาทก็ขายแต่มันน้อยยัน
มีทาโร่ทอดด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าเพิ่น รอรถโพนจานอยู่ค่ะตอนนี้นะคะแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะณตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม รอเอาตังค์ให้รถโพนจานเพิ่นค่ะ ตลาดกุสุมาลย์เราตอนบ่ายๆนะคะเริ่มคึกคืนแล้วนะคะ เริ่มคึกคืนแล้วค่ะ เป็นรถที่แม่เพียวรอนะคะเนี่ยเพิ่นมาแต่สกลค่ะรถโพนจานนะคะเนี่ย ตลาดบ้านเราเริ่มคึกคักแล้วค่ะช่วงบ่ายเริ่มแบบ คนเริ่มมาซื้อของจับจ่ายสินค้ากันแล้วค่ะเริ่มมาซื้อของกินของอย่างแล้ว เริ่มคึกคักเริ่มแบบ อันนั้น คึกคืนแล้วค่ะ เมื่อเช้าแม่เพียวนั่งรอเงียบค่ะ ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วคนเริ่มมาเยอะแล้ว
ปานนี้แหละ ทำมาสิไปใส่กระยาอายุปานนี้แหละเนาะ
ทำ ตลาดบ้านเรานะคะ ของเยอะแยะเลย แมงแคงก็มี ไข่เตย เห็ดเผิด มีผักกระแยงอยู่ฮะ
นี่จ้า
แน่ บอเฮ็ดยูทูบ อันนี้เป็นร้านประจำของแม่เพียวนะคะนี่ซื้อตรงนี้ขายถูกมากค่ะผัก สดสด ร้านไทยบ้านนาโพนี่แหละค่ะท่านผู้ชม คนขายหลายอย่างขายปลาขายอย่างพร้อมค่ะ ดูนะคะปลานงปลาเนน เฮ็ดแกงใส่หน่อไม้กับบ่มีเนาะเขาจะได้เฮ็ดมีแต่เฮ็ดแบบนั้น เขาไปสั่งเตรีย รถเฮ็ดมีหูหนูบ่มีหูหนู เนาะเฮ็ดคอนข้าวบ่จักเนาะ เดี๋ยวเอาซองห่อเอาเฮ็ดนั่นก็เฮ็ดนั่นอันนี้ห่อนึง
จ้า
แม่เพียวซื้อเห็ดนะคะนี่ อันนี้กองเท่าใดนี้
50ค่ะ เอากองไหนคะ
กองไหนก็ได้ถูกๆตัวนี้
70 บาทจ้า
เอาผักกระแยงอยู่ไสบัดนี้
แก้ผักกระแยงมันจะเหลืออยู่บ่ ไม่ได้จะผักกระแยงร้านอ่ะ
เอ็ดหมกกำยายเอ้ย เออแป๊บนึงออนเจนทอนประไว้โบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจิน
แล้วเจียบังดงเจกบ เยอ้วนเนี่ยละยุงเรียนเนี่ยละ ไหนเด้อโจะตัวไหนเลย แม่เพียวซื้อผักกระแยงน้ำเพิ่นค่ะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะ อาหารปลามงปลาหมึก อายังคะ ปอญาติก็ดี จนเอิ้นข้ามฟังเลย อาหารเยอะแยะเลยนะคะ ขนาดสิมเอยก็เด้งกุมือเด้ แม่เพียวซื้อมะอึ ไปแกงใส่หน่อไม้30ให้ยายวางไว้ยายเอ้ยแป๊บนึง
ชิ้นละ30 บาท
เดี๋ยวเด้อหาเงินให้เจ้าก่อนจะบ่มีเห็นเงินฮะ
จ้า
<laughs> ฮะ แม่นยังจักเว้าใหญ่โอ้ยบ่เห็นได้ยิน เออ อันนี้เป็นร้านยายนงเฮาค่ะท่านผู้ชม แม่ค้ากันนอนสบายใจขนาด อ้าวเห็นสู้นิ้วเนาะก็ทายเลยแม่ค้ากันนอนแบบสบายใจ จะกะมีคนเบิ่งเจ้า400,000คนพุ่นละจะนอนขายของ <laughs> เออขายดีจะนอนท่า อาหารหลากหลายค่ะ มาเด้อค่ะไปแวะไปแวะมาก็มาลงตลาดกุสุมาลย์เลย ข้าวของเยอะแยะเลยอาหาร แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงจะว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ แดดขนาดเลยท่านผู้ชมแม่เพียวสิเมื่อแกงหน่อไม้กับน้องชายก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ